เพื่อนๆ RE ที่รักทั้งหลาย วันนี้วันที่ 9 มีนาคม จะปลายเดือนมีนาแล้วครับ เริ่ม ฤดูร้อนได้ 9 วันแล้วครับ มีนาเริ่มฤดูร้อนนะครับร้อนปีนี้จะร้อนมาก มีนาเมษานะครับ แล้วพอพฤษภาก็ร้อน ปลายพฤษภาฝนตกแล้วเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ นี่คือวัฏจักรของทั่วไป แต่วัฏจักรของความเลวร้ายมันใกล้ตัวเราทุกทีครับขณะนี้เราต้องเตรียมตัวเสมอสงคราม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  ผมจะเตือนอย่างนี้เรื่อยๆเลย บางคนว่าโอ้ยจำน้องพูดอะไรสงครามมันอยู่ไกลเหลือเกินรบกันที่นู่นไม่จริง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 นะครับ มันเกี่ยวข้องกับเราเรื่องสงครามวันนี้จะพูดสองเรื่องสงคราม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 สี่เรื่องและผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าและผู้ว่า ดูที่ผู้ว่าคนใหม่จะช่วยอะไรเราบ้าง ภาวะสงครามอะไรมีปัญหามากที่สุดครับผมพูดหลายทีแล้ว นะครับ นอกจากรบกันเอาเงินมาซื้ออาวุธเข่นฆ่ากันแล้วแต่ตายอเมริกาคือขายอาวุธแล้ว อาหารกับยาครับครั้งห้าครั้งอาหารยาอาหารยาอาหารยา รัสเซีย เมื่อกลางปีที่แล้ว บังคับให้รัฐบาลท้องถิ่นทุกคนปลูกอาหารเอาไว้รัฐบาลรัสเซียนะเพราะมีคน 1,400 ล้านคน จะรบกันเอาพื้นที่ที่ไหนเอามาปลูกข้าวกินเขาเตรียมอาหารเขา ในอดีตเช่นเดียวกันเวลาจะรบกันเนี่ย เราไปรบพม่าต้องไปที่ไหนหรือครับนครสวรรค์ไปปลูกข้าวเอาข้าวไปเตรียมใช่ไหม พม่าจะมาลบกับไทยมาประชิดไปเดียงปลูกข้าวแล้วเอาเสบียงมาลบกับไทย เห็นไหมครับ อาหารอาหารอาหารยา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 เพราะฉะนั้น สงครามขนาดนี้มันกระทบระลอกและไกลคือน้ำมันขึ้นราคาหมดแล้วครับ น้ำมันจะขึ้นราคาอีกเท่าตัว คนจนทั้งหลาย จะ ได้รับโดยตรงก๋วยเตี๋ยวชามละ15 บาทกลายเป็น30 บาทครับนะ เรื่องแรกเลยนะครับซื้อหาก็ไม่ได้ทั้งหลายอาหารก็ไม่มีให้กิน ยารักษาโรคก็จะแพงมหาศาล นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องลงมาดูไม่ใช่ทะเลาะกันทะเลาะกันในสภา ไอ้พวกนี้อย่าไปเลือกมาอีกนะครับ ประชาชนเดือดร้อนใจนะครับอเมริกาจะมาตั้งฐานทัพรบกับเมืองจีนในเมืองไทยไม่เลย พูดถึงเรื่องจะเลือกใบเดียวหรือสองใบเดียวกูจะเข้ามาใหม่หรือเปล่าพวกนี้จะไปเลือกจำไว้นะครับ ขณะนี้เป็นเรื่องที่เรื่องประชุมกันดูแลประเทศชาติอเมริกามีสองพรรคทะเลาะกันเกือบตายเวลาจะทำสงครามกับจีนรวมหัวกันได้ดูสิครับ เพราะฉะนั้นสงครามสงครามสงครามคือรัสเซียกับทางยุโรปนะครับ EU นะครับโดยที่มียูเครนเป็นตัวกลาง ไอ้พวกนี้ฉลาดครับเวลาลบไม่ลบในประเทศนะครับไปลบใน ต่างถิ่นอเมริกานี่ชอบนะเขาเรียกสงครามตัวแทนสงครามตัวแทนเนี่ย เวลาจะลบกับ อะไรครับเมืองจีนนะครับ ไปเอาลบกันที่ไหนฮะสนามรบคืออยู่ที่เวียดนามอยู่ที่เกาหลีแล้วก็ลากเพื่อนมิตรอย่างไทยไปช่วยรบด้วยเลยครับเอาเงินให้ทหารไทยไปรบเดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีเดียวกัน จ้างทหารไปรบเขาเรียกสงครามตัวแทน มีมากกว่านั้นอีกอเมริกาครับตอนอเมริกาเข้าไปยุ่งกับคอมมิวนิสต์ในลาวก็มีสงครามเขาเรียก Secret War สงคราม CIA อันนี้ไม่เกี่ยวประเทศอะไร CIA เอาเงินไปก้อนหนึ่ง ไปในลาวจ้างคนลาวรบคนลาวเปิดดูได้ในประวัติศาสตร์นะครับนี่คืออเมริกานิสัยเป็นอย่างนี้ครับไม่รบตัวเอง เมื่อวานไปดูข่าวนะ ปูตินถึงบอกถ้าเผื่อ รัสเซีย เอา หัวจรวดพวกนี้ไปตั้งติดดินแดนอเมริกาที่แคนาดาอเมริกาจะว่าไง ก็เหมือนขนาดนี้ อเมริกายุโรปเอาฐานอาวุธเนี่ยมาตั้งอยู่ในยูเครนเตรียมจะรบรัสเซียเขาบอกอย่างนี้คือการ ทำสงครามนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องประเทศไทยคือขณะนี้ ฐานทัพอเมริกาในประเทศไทยมี5ฐานทัพผมพูดครั้งที่10แล้วครับ ท่านรัฐบาลกระทรวง กลาโหมกระทรวงต่างประเทศสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับพวกวปอวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรช่วยสุมหัวคิดหน่อยที่เราจะทำไง ขณะนี้ผมเป็นรัสเซียก็มองนะฐานทัพมาตั้งทำไมว่าเต็มประเทศไทย5ฐานทัพ แล้วแต่ละฐานทัพมีหัวนิวเคลียร์อยู่ด้วย มันจะยิงเข้าไปประเทศจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าทะเลาะกันเป้าหมายที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับฐานทัพอเมริกาในประเทศไทยครับ จะต้องถูกถล่มแน่ เพราะฉะนั้น5จังหวัดในประเทศไทยที่จะต้องถูกถล่มนะครับไม่ว่าจะถล่มโดย เรือบรรทุกเครื่องบินเรือใต้น้ำหรือจากทั้งหมดนะครับจาก เมืองจีนนะครับเพราะอเมริกากำลังยุให้ไต้หวันรบกับจีนยุให้ฮ่องกงรบกับจีนทั้งประเทศเดียวกันนะครับ นี่คือเป้าหมายทางทหารนอกจากเกาะโอกินาวาเท่านั้นในประเทศไทย5จุดเนี่ยถ้าเป็นผม สั่งถล่มสัตหีบก่อนเลย สัตหีบมี2ฐานทัพฐานทัพเรือฐานทัพอากาศแน่นอนที่สุด อเมริกาเอาเรือบินมาจอด2อุบล3อุดร4โคราช และ5ลพบุรีนี่คือฐานทัพอเมริกา ที่เรือบินใหญ่ๆลงมาลงได้สะสมนิวเคลียร์ได้ยิงข้ามประเทศไปในประเทศรัสเซียได้ เพราะฉะนั้น5อันเนี่ยผมจะยุนะครับให้ถ้าจะต้องรบกับจีนจีนจงถล่ม5ฐานทัพนี้เพื่อไม่ให้มีกองทัพใดๆอยู่ในประเทศไทยเลย เราไม่ควรจะให้ประเทศหนึ่งประเทศใดเอาฐานทัพมาตั้งเพราะเสียอิสรภาพ ท่านไปรับปากอเมริกาได้ไงให้ฐานทัพมาตั้งสมัยไหนไปดูซิ ใครเป็นคน commit อะไรบ้างกรุณาเปิดเผยให้ประชาชนทราบ พี่ศรีสุวรรณจรรยากรุณาหน่อยครับ ท่านต้องบอกประชาชนครับ ว่าท่านให้ฐานทัพพวกนี้มาตั้งยังไงขณะนี้ที่ทราบคือทหารอเมริกาหรือเขาเรียกที่ปรึกษา นะครับหน่วยมั่นคงอเมริกา200 คนอยู่ที่เชียงใหม่ ที่นี่เป็นศูนย์บัญชาการของข่าวสารกลั่นกรองที่เขาจะไปตั้ง ศูนย์กลางกงสุลอเมริกากงสุลอเมริกาใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ2ปากใต้ไม่ไปครับนู่นไปอยู่เชียงใหม่เพราะมันใกล้เมืองจีน นะครับเพื่อสะสมความรู้ข้อมูลว่าจีนจะเข้ามาเยอะไหมเป็นยังไงประเทศไทยจะเป็นสมรภูมิย่อยๆครับ5ฐานทัพไปก่อนครับเป็นผมก็ยกให้ถล่ม ไม่ให้ใช้ฐานทัพในอเมริกาอันที่สองคืออ่าวไทยจะถูกถล่มเป็นที่สอง เมื่ออเมริกาขึ้นบกไม่ได้ก็จะเอาเรือรบเข้ามาวิ่งในอ่าวไทยจอดลอยลำปุ๊บปองปุ๊บปองปุ๊บปองเนี่ย ผมพูดหลายทีแล้วอ่าวไทยก็จะไม่ปลอดภัย ท่านไปคุยกันในสภานะไม่ใช่ไปทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับพูดจาหยาบคายนะไปดูสิ อเมริกามีสิทธิ์เอาเรือรบมาเพราะเป็นทะเลกลาง มาเต็มไปหมดท่านจะทำยังไงผมเคยเสนอแล้ว กำหนดอ่าวไทยเหมือนหน้าบ้านเราข้างในใครเข้าไม่ได้เลยข้างกลาง เข้ามาได้แต่เฉพาะการค้าข้างนอกอาจจะหมุนเวียนเรือรบอะไรมาวิ่งข้างนอกใกล้ๆทะเลจีนอ่าวไทยจะได้ปลอดภัยอ่าวไทยจะกลายเป็นสมรภูมิอีกอันนึงครับนะครับในการรบนะครับแล้วเขาหลายคนก็คิดว่าอเมริกากับไต้หวัน จะเป็นเหมือนยูเครนกับรัสเซีย นะครับยูเครนกับรัสเซียยังชัดเจนไอ้นี่หักหอกข้างแคร่ ไต้หวันคือจีนครับ นะครับฮ่องกงคือจีนครับเขามาทวงแทนดินเดินคืนเขาซะ ไม่ใช่ไปยุให้เขา คนในไต้หวันยุให้เขาไปทะเลาะกับจีนอีกถ้าท่านไม่เข้าไปเขาจะไม่ฆ่ากันตายไปดู เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ พม่าเหนือพม่าใต้กำลังถูกแบ่งประเทศไทยจะถูกไทยเหนือไทยใต้เอาไหมครับ ไทยเหนือของจีนไทยกลางเป็นของอเมริกาฟัดกัน ย่อยยับนะครับประเทศไทย ความมั่นคงของประเทศความมั่นคงของประเทศความมั่นคงของประเทศ ผมฝากไว้ครับนี่คือสงคราม ถ้าเกิดสงครามเราจะเตรียมไงครับรัฐบาลส่วนกลางต้องเตรียมอาหารไว้กับยาให้เหมือนรัฐบาลจีน จัดสรรที่ดินให้คนชั้นกลาง สามารถจะใช้โครงการพระเจ้าอยู่หัวเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโคกหนองนาคนละไร่ สามารถจะปลูกข้าวอะไรไว้กินเองได้คนในประเทศไทยมี 22.5 ล้านครอบครัว คนจนคนชั้นกลางประมาณกว่าครึ่งมีอยู่ นะ12 ล้านครอบครัว จัดให้เขาหมดเลยนะครับในกรุงเทพมหานครเขาจัดให้เขาว่าเตรียมให้เขาถ้าเผื่อรบกันกรุณาไปปลูกข้าวกินเองไปเลี้ยงไก่กินเองผมเล่าให้ฟังหลายท่านหลังสงครามโลกที่สองผมมีประสบการณ์ ออกไปอยู่ข้างนอกปลูกข้าวกินเอง หนึ่งจัดสรรที่ดินให้เขาทำมาหากินอาหาร สองยารักษาโรคกลับหันกลับมาใช้ยาไทยนะครับสมุนไพรเยอะแยะเลยรณรงค์สักนิด เราจะมีสองอย่างเนี่ยคนจนคนชั้นกลางก็จะได้ประโยชน์กรุงเทพมหานครทำไงผู้ว่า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  ผู้ว่ามาจากการแต่งตั้งท่านไม่ต้องไปฟังเสียงประชาชน ทำได้เลยถ้าผู้ว่ามีการเลือกตั้งประชาชนเสียงดังกว่า ถ้าแต่งตั้งกรุณาทำให้เกิดประโยชน์ส่วนกลางนะครับ หนึ่งเลย อาหาร นะครับกับพลังงานพลังงานจะแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านจงเปลี่ยนกรุงเทพให้เป็นเมืองแห่งการใช้ นะครับ Solar Energy กับ รถ EV Electrical Car ท่านกำหนดพื้นที่ได้เลยห้ามเอารถน้ำมันเข้ามาวิ่งในเขตพญาไทเหม็นเหลือเกินนะครับอย่างนี้เป็นต้น 2 บนหลังคามีธรรมดามีกฎเทศบัญญัติอยู่แล้วครับบนหลังคาให้ทำสองอย่าง หนึ่งเลยครึ่งของหลังคาตั้งแผง Solar Energy เราจะได้ลดการนำเข้าน้ำมันใช้ Solar Energy อีกครึ่งหนึ่งเป็น Green Roof แนะนำให้การปลูกผักปลูกอะไรกินเขตแถวเนี้ยเขตพญาไทนี่ก็ practice green roof กำหนดเป็นข้อบัญญัติเทศบัญญัตินะใครจะมาขอใหม่ไป ใครจะมาขอเก่าตึกเก่าๆปรับปรุงนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะ save energy ในเมืองใหญ่ ยิงนกทีเดียวหลายตัวควันพิษก็จะไม่มีเห็นไหมครับสองมีที่ดิน ที่ปลูกอาหารถ้าไม่พออีกหน้าบ้านครับ หน้าบ้านหน้า balcony ปลูกพริกได้ไหมปลูกอะไรได้ไหมเขาเรียก ไมโครนะครับ garden ในกรุงเทพก็ทำได้โดยใช้กฎหมายควบคุมอาคารคือข้อบัญญัติ ทำอย่างที่ผมว่าแหมเสียใจเหลือเกินเราไม่ใช่หนุ่มๆถ้าหนุ่มๆจะลงไป ทุบโต๊ะทำให้อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ว่าทำได้สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้แล้ว นะครับของใหม่ไม่ได้1 solar energy 2พวก green roof นะจะยิงนกทีเดียวหลายตัวในเมืองนะครับนอกเมืองก็กระทรวงเกษตรนะครับไปดูสิ จัดสรรไว้ คนไทยก็จะได้รับความปกป้องในเรื่องอาหารยานะครับและพลังงาน ข้างนอกเลยกรุณาใช้พลังงานครับต่อไปนี้พลังงานที่เผาไหม้ไม่ให้มีครับให้เป็นพลังงานโซล่าหมดเลย solar energy ครับ เปลี่ยนได้ทันทีเลยนะครับ solar energy ท่านติดตั้งได้ภายใน1อาทิตย์นะครับ แล้วท่านใช้ได้ทันทีเลยเห็นไหมครับไม่ต้องไปรอขุดน้ำมันใหม่เอาถ่านหินไปเผา ของเราเนี่ยเผาถ่านหินแล้วเละเทะแล้วครับไปดูทางเหนือเลยครับ ผมช่วยทำลำปางอยู่โอ้โห ได้ถ่านหินถูก มาได้ไฟฟ้าถูกแต่ควันพิษเต็มบ้านเต็มเมืองเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมดูสิครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็คือสงครามสงครามสงคราม คุยกันในสภาซะขอ เรื่องอาหารนะครับสองเรื่องยารักษาโรคสามเรื่องพลังงานให้เป็นประเด็นหลักรัฐบาล เอาประเด็นนั้นมาคุยในกทมเอามาใช้ในกทมเขาหลังคา ข้อบัญญัติเทศบัญญัติจัดซะ กำหนดพื้นที่ไม่ให้เอารถน้ำมันเข้าเราจะได้ลดใช้น้ำมันลดลงเรานำเข้ามาหมดเลยนะครับน้ำมันพวกนี้นะครับ ฝากไว้สองเรื่องครับแล้วโชคดีห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะอย่ายอมให้อเมริกามาแบ่งแยก5ฐานทัพเป็นไทยเหนือไทยใต้เราเข้ามายุให้ไทยรบกับไทยนะครับเราจะไม่ให้เมืองจีนเขายิงถล่มฐานทัพ มาอยู่ในบ้านเรายังไงต้องยอมให้เขายิงถล่มสัตหีบไปก่อนนะครับสองอ่าวไทยทั้งหมดนะครับ จำไว้เลย นั้นคนไทยพวกนี้ต้องพูดครับตัวแทนท่านเลือกตั้งนะครับไปพูดซะ จะทำยังไง5จังหวัดไปดูสิอีกทีฐานทัพอยู่ที่ไหนบ้างผมไม่พูดละหลายทีแล้วแต่เป้าแรกคือสัตหีบ นอกจากโอกินาวาและสัตหีบเนี่ยตูมเดียวครับไปทั้งเมืองเลยนะครับจำไว้เลยเพื่อไม่ให้สะสมอาวุธไปรบอีกทีนะครับเรื่องเมืองจีนอย่ายุ่งครับ เหมือนเมืองไทยครับเราจะทะเลาะกันพี่น้องเมืองไทยอย่าดันเข้ามายุ่งนะครับไม่ใช่ไปยุให้น้องถล่มพี่เอาอาวุธให้น้องเหยียบพี่ นะพม่าเป็นงั้นไม่ยอมให้น้องทั้งหลายเป็นอิสระ พี่ใหญ่ก็ถล่มพี่น้องเล็กๆทั้งหลายคราวนี้ยักษ์ใหญ่เข้ามาแล้ว รัฐบาลนี้ถล่มนี้รัฐบาลทางนี้กลายเป็นสงครามการเมืองไปแล้วผมเล่าให้ฟังคราวที่แล้วสงครามมี4ระดับสงครามโลกกลุ่มประเทศกับกลุ่มประเทศสงครามใหญ่คือประเทศต่อหนึ่งประเทศ สงครามเล็กมาอีกคือสงครามในประเทศนะครับ สู้กับผู้ต้องการแบ่งแยกดินแดนสงครามเล็กที่สุดก็คือ ผู้นะครับต้องการเนี่ยกับพวกนี้ปิดสงครามอยู่4ประเภทนะครับ ท่านอย่าก่อให้เกิดความแตกแยกนะครับเรามีความเชื่อต่างกันได้ศาสนาต่างกันได้ลัทธิต่างกันได้แต่เรารักกันได้จำไว้นะครับ RECU จงรักกันจงรักกันนะกลับไปเรียนหนังสือนะครับถ้ามันเกิดอย่างนี้ที่ดินตรงไหนที่เราต้องไปเตรียมไว้ชายแดนครับเมืองชายแดนชายแดนคณะผมจะเล่าเรื่องเมืองชายแดนคราวนี้ไปเรียน RECU คนนี้ผมทำ3เรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลง 1 สอนเรื่องเบสิกนะครับในการเป็น developer มืออาชีพ 2 ต่อยอด จากเบสิกนะทำอะไรให้มากขึ้นหน่อยนึงเช่นบ้านผู้สูงวัยเช่นอะไร 3 จะพาท่านข้ามดินแดนเป็นประเทศ CLAV เตรียมพร้อมถ้าจะไปทำธุรกิจข้ามแดนแบบประเทศจีนทำไง ข้างแดนทางฝั่งขวานะครับลาวเขมรนะครับเวียดนามทางฝั่งซ้ายคือพม่าเราจะลิงก์ยังไงให้ออกทะเลได้ ผมจะพาพวกเราไปคราวนี้แหละครับใครมาเรียน IEC 64ผมจะมีโปรแกรมพิเศษ พา ไปดูนะลาวและพม่าเมืองชายแดนของลาวพม่าเหมือนเซินจิ้นครับเขาทำไงกันเรากลับมาดูบ้านเราเราต้องมาเน้นเมืองชายแดนของเราทั้งหมดวันนี้สวัสดีทุกท่านนะขอให้ทุกคนโชคดีห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันอย่ายอมให้อเมริกันมาแบ่งแยกประเทศเป็นไทยเหนือไทยใต้นะครับแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยอมให้เขามาตั้งฐานทัพรบอีกฝ่ายทั้งในเมืองไทยไม่ว่าบนบกในน้ำ ท่านต้องรับผิดชอบนะครับวันนี้สวัสดีครับไล่ทะเลาะกันรักกันรักกันรักกันครับสวัสดีครับ